คุณเคยทราบไหมครับว่าตอนเราอายุมากขึ้น ค่าเบี้ยประกันสุขภาพที่เคยจ่ายอยู่แค่ปีละ 20,000 มันจะเพิ่มขึ้นกลายเป็นปีละ 200,000 และคุณเคยนึกเสียดายบ้างไหมครับ ที่ต้องจ่ายเบี้ยทิ้งไปทุกปีทุกปี แต่เรายังแข็งแรงดีอ่ะไม่เคยได้เคลมเลย ไหนจะเบี้ยประกันสุขภาพของลูกอีก ไม่ทำก็ไม่ได้ ป่วยบ่อยๆนะครับ และยิ่งเด็กเล็ก ๆ นะ ค่าเบี้ยยิ่งแพง แพงกว่าผู้ใหญ่อีก แต่จะดีกว่าไหมล่ะครับ ถ้าวันนี้มี product ประกันสุขภาพนวัตกรรมใหม่ที่ออกมาเพื่อแก้ไขปัญหาเดิมพวกนี้ ให้หมดไป แต่ก่อนที่จะมาดู product ประกันตัวนี้นะครับ เรามาดูกันก่อนดีกว่าครับว่า รู้ก็ทั้งรู้ทำไมเราถึงยังทำประกันสุขภาพกัน ข้อแรกเลยครับ เห็นด้วยกับผมไหมว่าเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดา และข้อ 2 ครับ เราไม่มีทางรู้เลยว่าเจ้าโรคที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่และมายังไง ข้อ 3 ครับ ทุกการเจ็บป่วยมาพร้อมกับค่าใช้จ่ายเสมอ และนั่นเองครับอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เงินเก็บทั้งหมดที่คุณมีหายวับไปกับตา และถ้าหากคุณต้องการจะเข้าถึงเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัย อย่างเช่น เจ็บน้อยกว่าแผลเล็กกว่า ก็ต้องแลกด้วยค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นตามมา และข้อที่ 4 ครับ คนที่ทำประกันสุขภาพ แน่นอนว่าเขาต้องการมีสวัสดิการและคุณภาพชีวิตที่ดี นั่นก็คือวันที่เขาเจ็บป่วยเนี่ยเขาต้องนอนหรูและอยู่สบาย แต่ในขณะเดียวกันเชื่อไหมครับว่าจากข้อมูลทางสถิติแล้วเนี่ยคนไทย 100 คนมีประกันเพียงแค่ 37 ฉบับ ในขณะที่คนญี่ปุ่นครับมีมากถึง 322 ฉบับ แปลว่าคน 1 คนนะครับมีประกันมากกว่า 1 ฉบับ
ฉันมีประกันกลุ่มที่ทำงานอยู่แล้วอะแก จะจ่ายตังค์ให้มันซ้ำซ้อนทำไมอะ
ก็จริงนะครับ แต่ว่าเพื่อนผมคนนี้เขาอาจจะลืมนึกไป 2 ข้อครับผม ข้อแรกเลยนั่นก็คือสวัสดิการจากที่ทำงานเนี่ย ถ้าคุณต้องเข้าโรงพยาบาล cover ค่าห้องเท่าไหร่ เจ็บป่วยอะไรได้บ้างครับ และข้อที่ 2 ข้อนี้สำคัญมากๆ หลายคนอาจจะลืมนึกไปครับว่าสวัสดิการจากที่ทำงานเนี่ยครับมันเป็นสวัสดิการติดโต๊ะ ไม่ใช่สวัสดิการติดตัว ถ้าวันหนึ่งคุณติดเตียง คุณจะไม่ได้ไปต่อจริงไหมครับ วันหนึ่งทุกคนต้องเกษียณ หลังจากคุณเกษียณแล้วครับ สวัสดิการนั้นไม่ตามมาด้วยแน่นอน ถ้าวันนั้นคุณต้องการจะมาทำประกันสุขภาพถามว่าอายุ 55 อัพ 60 เนี่ยครับ ความดันเอยเบาหวานเอยมาเพียบ แล้วบริษัทไหนจะรับ ครับ และเหตุผลต่อมาเขาบอกผมว่า
เอ้ยไม่ทำหรอกประกันสุขภาพอะเสียดายตังค์เบี้ยจ่ายทิ้ง ฉันกินอาหารคลีนดูแลสุขภาพออกกำลังทุกวันไม่ป่วยได้ไง เออ
ครับ แต่จะมีอะไรมาการันตีได้ไหมล่ะครับ ว่าการดูแลสุขภาพขนาดนี้เนี่ยจะไม่เจ็บป่วยจะไม่เป็นโรคร้ายแรง ไม่ประสบอุบัติเหตุ หรือไม่เป็นโควิด และเหตุผลข้อสุดท้ายครับ กลุ่มคนที่ไม่ค่อยมีประกันสุขภาพกลุ่มใหญ่เลยนั่นก็คือกลุ่มผู้เกษียณอายุในวัย 55-60 อัพนั่นเองครับผมลองถามคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่ป้าน้าอาดูนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีประกันสุขภาพกันแล้วเนื่องจากว่าข้อแรกเลยครับในยุคก่อนเนี่ยนิยมเอาประกันสุขภาพไปแปะไว้กับตัวหลักเป็นแบบสะสมทรัพย์ซึ่งมันจะหมดอายุเนี่ยครับประมาณสัก 55-60 ครบสัญญาประกันจบได้เงินคืนนะครับทีนี้ถ้าอยากจะต่อประกันสุขภาพก็ไม่ได้แล้วต้องสมัครเข้ามาใหม่เลยซึ่งณตอนนั้นก็อย่างที่ทราบกันนะครับอายุขนาดนี้ก็สุขภาพไม่แข็งแรงเหมือนตอนที่ยังหนุ่มยังสาวอยู่แล้ว และอีกประเด็นหนึ่งครับประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากๆแต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยทราบกันนะครับนั่นก็คือหลังวัย 60 นะครับหลังเกษียณไปแล้วเนี่ยค่าเบี้ยประกันสุขภาพมันจะแพงมากๆเราลองมาดูค่าเบี้ยกันนะครับ จากที่เห็นในตารางจะเห็นไหมครับว่าพอ 60 แล้วเนี่ยค่าเบี้ย
50,000 กว่า
และต่อไป เนี่ยครับ81 200,000 ใช่ไหมครับ จะจ่ายยังไงไหวล่ะถึงตอนนั้นถูกไหมครับเพราะว่ามันสวนทางกับรายได้เนาะเอาละครับเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นอ่ะกราฟมาครับผม เนี่ยครับจากกราฟเราจะเห็นว่าช่วงก่อนอายุ 60 ค่าเบี้ยค่อยๆเพิ่มขึ้นเป็น step เล็กๆนะครับแต่หลัง 60 step มันจะใหญ่ขึ้นมากๆปีนึงเนี่ยปีละหลายหมื่นเลยนะครับทำให้ค่าเบี้ยจากปีละ 20,000 มันกลายเป็นปีละ 200,000 ได้ เห็นไหมครับว่ามีเส้นใหม่เพิ่มขึ้นมานี่แหละครับทุกคนจะเห็นได้ว่าเราจ่ายค่าเบี้ยคงที่ไม่เพิ่มขึ้นตามอายุหมดปัญหาค่าเบี้ยประกันแพงขึ้นตอนแก่แน่นอนมันจะปรับให้เหมาะสมกับความเป็นจริงนิดนึงตรงที่ว่าทุกวันนี้เราหาเงินได้เยอะแทนที่เราจะไปจ่ายน้อยๆอ่ะแล้วไปจ่ายเพิ่มตอนแก่ตอนนี้เราหาได้เยอะเราก็ควรจะเก็บเยอะเพื่ออนาคตของเราใช่ไหมครับและพอเราแก่ตัวไปไม่ต้องจ่ายแล้ว เพราะจากตัวอย่างนี้ผมดีไซน์ให้คุณจ่ายแค่ 20 ปีเท่านั้นครับหลังจากนั้นคุณเลิกจ่ายแต่มีโอกาสที่รับความคุ้มครองต่อเนื่องยาวๆไปจนถึงอายุ 85 เลยสบายใจกว่าไหมนะครับแบบนี้ และจุดเด่นอีกข้อนั่นก็คือการการันตีการรับประกันต่อเนื่องตลอดอายุสัญญาตราบเท่าที่มูลค่าเงินในบัญชีเพียงพอให้หักค่าใช้จ่ายนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราได้คำนวณเผื่อไว้แล้วเผื่อจนกระทั่งว่ามูลค่าที่คุณสามารถถอนออกมาได้ในอนาคตเนี่ยอาจจะมากกว่ามูลค่าเงินที่คุณจ่ายเข้าไปอีกนะครับนั่นแปลว่าคุณจะได้ประกันสุขภาพแผนเหมาจ่ายคุณจะได้ความคุ้มครองชีวิตและได้ความคุ้มครองกรณีทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงและมีโอกาสได้รับมูลค่าผลตอบแทนกลับคืนมานะครับเนื่องจากว่าเรามีผู้บริหารกองทุนแบบมืออาชีพ และยิ่งคุ้มกว่านั้นอีกครับถ้าคุณทำเร็วหรือว่าเริ่มทำตั้งแต่อายุยังน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับหรือว่าทำให้ลูกทำให้หลานนั่นเองจะคุ้มกว่ายังไงเรามาดูกันครับ และในการเปรียบเทียบนี้นะครับ ผมขออ้างอิงจากแผนประกันสุขภาพเดียวกัน นั่นก็คือแผนประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายตามจริง ปีละไม่เกิน 5 ล้านบาทนะครับ โดยที่เราเริ่มทำต่างช่วงอายุกัน เริ่มทำตั้งแต่เด็ก0ขวบนะครับ นั่นก็คือตั้งแต่อายุ 1 เดือนเป็นต้นไปเนาะ โดยปกติถ้าเป็นเบี้ยแบบจ่ายทิ้งนะครับ ตั้งแต่อายุช่วง0ถึง5ขวบ คุณจะต้องจ่ายปีละประมาณเกือบเกือบแสนบาท และหลังจากอายุ 6 ขวบเป็นต้นไป เบี้ยจะถูกลงครับ เป็น 60,000 กว่าบาทเอง และหลังจากนั้นก็จะถูกลงไปทีละหน่อยละหน่อยนะครับ และดีดเพิ่มขึ้นหลังอายุ 20 หลัง 60 รู้เรื่องนะครับ โอ้โห กระโดดไปไกล ต้องจ่ายทิ้งทั้งหมดทั้งชีวิตตั้งแต่0ถึง85 รวมกันทั้งหมด 4.47 ล้านบาท หลายคนอาจจะไม่เคยคิดว่าโอ้ยเราจ่ายไปเยอะขนาดนี้เลยนะครับ และตรงนี้ประเด็นสำคัญก็คือไม่มีเงินคืนครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนมาวางแผนให้เขาใหม่ด้วยประกันควบการลงทุนหรือว่า Unit Link นะครับ พร้อมทั้งประกันสุขภาพแผนเหมาจ่ายแบบขายคืนหน่วยลงทุนอัตโนมัติ ซึ่งตรงนี้เนี่ยครับเราเก็บเงินให้เขาเพียงแค่ประมาณเดือนละหมื่นเดียว หรือว่าปีละ120,000ซึ่งก็มากกว่าเดิมนิดเดียวนะครับ แต่มีโอกาสที่จะสร้างความคุ้มครองเรื่องสุขภาพให้เขายาวๆไปจนถึงอายุ 85 และยังเป็นการเก็บเงินให้เขาไปในตัวด้วย คุ้มค่ากว่าไหมนะครับ ตรงนี้เราเก็บแค่สั้นๆครับ 20 ปีพอ เป็นเงินทั้งหมด2ล้าน4เมื่อกี้เราต้องจ่ายทิ้งไป 4.47 ล้านใช่ไหมครับ ประหยัดไปเกือบครึ่งนึง เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ถ้าพอร์ตคุณโตเฉลี่ยที่ 5%ต่อปีเนี่ย ตอนเขาอายุ 85 จะมีเงินกลับคืนออกมาที่ประมาณ 20 ล้านบาทครับ และเงินก้อนนี้มันมีความยืดหยุ่นมากนะครับ สามารถเอาออกมาก่อนหน้านั้นก็ได้ อายุ 55 60 65 หรือเมื่อไหร่อยากเอาออกมาส่วนหนึ่งเป็นเงินเกษียณ และที่เหลือก็ปล่อยไว้ในพอร์ตเพื่อสร้างความคุ้มครองต่อไปก็ยังได้นะครับ หรือตัวคุณเองก็ตาม หลังจากปีที่ 3 เป็นต้นไปเนี่ยสามารถถอนออกมาได้โดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียมหรือว่าดอกเบี้ยใด ๆ เลย โอ้โห เป็นไงครับ ผมพูดเองยังตื่นเต้นเองเลยเนี่ย นอกจากคุ้มแล้วยังยืดหยุ่นมากๆด้วยเนาะ ลองมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับสำหรับผู้ชายวัย 30 กลางๆ อย่างผมนะครับ ถ้าทำประกันแบบเหมาจ่ายเดิมๆ ตอนนี้จะชิลมากๆเลยครับ จ่ายประมาณสักปีละหมื่นปลายๆไม่ถึง 20,000 บาท แต่หลังจากนั้นเรารู้เลยว่าปัญหาจะเกิดขึ้นหลังเกษียณเนาะ ผมต้องจ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เบี้ยเยอะขึ้นนะครับ รวมๆกันแล้วประมาณ 3.56 ล้านบาทจนถึงอายุ 85 เลย และตอนอายุ 81ถึง85 เนี่ยค่าเบี้ยเรารู้แล้วว่า 200,000 กว่าบาท ปาดเหงื่อแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นภาระลูกหลานแน่ๆ ถ้าอยากวางแผนให้ตัวเองใหม่นะครับ ผมต้องกัดฟันจ่ายเพิ่มขึ้นเหมือนเดิมครับ เหมือนตัวอย่างที่แล้วเลย เดือนละหมื่นเดียวเองนะครับ ปีละแค่120,000จ่ายสั้นๆ 20 ปี ยังไม่ทันเกษียณเลิกจ่ายแล้ว แต่หลังจากนั้นก็ยังมีโอกาสคุ้มครองต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนถึงอายุ 85 นะครับ และตอนอายุ 85 ครับ มีโอกาสได้เงินคืนมาประมาณ4ล้าน5ผมบอกเลยว่าโอกาสที่จะได้เงินคืนเนี่ยมากกว่าเงินที่เราจ่ายไปอีกนะครับ ข้อแรกเลยคนมักจะถามว่า
สนใจมากเลยอะแต่คิดว่าเก็บได้ไม่ถึงอะถูกสุดที่เป็นไปได้เท่าไหร่
ผมคำนวณให้แล้วครับ ต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อยู่ที่ประมาณเดือนละ 4,000 บาท หรือตกปีละ 48,000 บาท ประมาณนี้แต่ก็ขึ้นอยู่กับอายุและเพศด้วยนะครับคำถามข้อต่อมาครับ คนมักจะถามว่า
แล้วจะจ่ายสั้นกว่า 20 ปี หรือยาวกว่า 20 ปีได้ไหมล่ะ
ได้ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับกำลังในการจ่ายด้วย ถ้าท่านมีกำลังที่จะจ่ายได้มาก ก็อาจจะจ่ายสั้นลงได้นะครับ หรือมีกำลังที่จ่ายได้น้อย ก็อาจจะต้องจ่ายนานขึ้นนะครับ และอีกคำถามหนึ่งนะครับ หลายคนเห็นผมยกตัวอย่างถึงผู้ชายอายุ 30 กลางๆ ก็เลยถามว่า
เนี่ยพี่อายุ40กว่าแล้วถ้าอยากทำบ้างได้ไหม
ได้เลยนะครับ แต่อาจจะต้องเก็บเงินมากกว่านี้นิดหนึ่ง ตรงนี้ก็ต้องมาคำนวณกันอีกทีหนึ่งนะครับ และบางท่านสงสัยว่าอ้าวที่บอกว่า 5% ต่อปีผลตอบแทนตรงนี้เนี่ยคิดมายังไงมาจากไหน ถ้าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถทักมาคุยหรือว่าโทรมาคุยตามเบอร์และไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมยินดีให้ข้อมูลอย่างเป็นกันเองครับผมไม่มีข้อผูกมัดเลย ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ